คลิปนี้พาทุกคนมาดูกันนะครับว่ารถจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านคันนี้ใช้มา สอง ปี สอง เดือน แบตจะเสื่อมไปขนาดไหนนะครับจะวิ่งได้กี่กิโลคันนี้ก็ซื้อมาจากแอปส้มนะครับตอนนั้นได้มาในราคาประมาณ แปดพันกว่าบาทกำลังมอเตอร์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์แบตตะกั่ว สี่สิบแปด โวลต์ สิบสอง แอมป์อาวร์เคยวิ่งทดสอบได้ประมาณ สี่สิบ กว่ากิโลใช้งานมานานขนาดนี้วันนี้จะวิ่งเหลือแค่กี่กิโลนะครับไปทดสอบกันครับ
จากเดิมนะครับตอนที่ซื้อมาใหม่ๆวิ่งได้ สี่สิบหก กิโลเมตรนะครับคันนี้ถือว่า วิ่งไกลสุดๆนะครับ ก็ตอนนี้แบตอายุ สอง ปี สอง เดือน ซึ่งจริงๆแล้วควรจะเสื่อมไปตั้งนานแล้วนะครับ ส่วนใหญ่แบตตะกั่วก็จะอยู่ประมาณสัก ปีกว่าปีครึ่งนะครับ อันนี้ สอง ปี สอง เดือน ถ้าได้สัก สองสาม โลก็เก่งแล้วครับตอนนี้มา หนึ่งจุดสาม กิโลนะครับก็อยู่ที่เกียร์สามนะครับเกียร์สาม แต่บิดไม่ออกแล้ว คันนี้ก็เป็นแบตตะกั่ว สี่สิบแปด โวลต์ สิบสอง แอมป์อาวร์นะครับ ซึ่งตามหลักทั่วไป จะต้องวิ่งได้ประมาณ สามสิบ กิโลสำหรับแบตใหม่ๆนะครับดูเหมือนจะใกล้หมดตั้งแต่แรกแต่ว่ายังไปได้เรื่อยๆนะครับตอนนี้ขึ้นมา ยี่สิบสี่ แล้วครับ ยี่สิบสี่ ทำไมยิ่งวิ่ง ยิ่งแรงขึ้น ยี่สิบห้าแล้วครับ ยี่สิบห้าแล้วครับ อ้าว ไม่เร็วกว่าเดิม ตอนนี้จะสามกิโลแล้วนะครับ มาได้ยังไง ได้สักสามโลนี่ ถ้าเราวิ่งอยู่ใกล้ๆก็ยังใช้ได้นะครับยังไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแบตก็ได้นะครับ ซึ่งก็ดีกว่าขับจักรยานนะครับใช้ไปก่อน เอาไว้วิ่งได้แค่แบบ ไม่ถึงโล ค่อยเปลี่ยนสำหรับคันนี้นะครับใช้มาสองปีกว่าก็ ยังไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลยนะครับไม่มีเลยนะครับยกเว้นตอนแบบฝนตกแล้วไปลุยฝนนั้นอันนั้นอาจจะมีแบบความชื้นเข้ามันก็จะไปต่อไม่ได้นะครับไฟเลี้ยวก็จะดังๆแต่ว่าสักพักหนึ่งก็จะหายไปเองนะครับเพราะนั้นก็แทบไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลยนะครับฉะนั้นใครที่คิดว่า จักรยานไฟฟ้าไม่ทนหรอกใช้ไม่กี่เดือนก็พัง มันก็ อาจจะจริงและไม่จริงนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานมันไม่ได้พังง่ายๆนะครับ ถ้าเราใช้แล้วเรา รู้จักดูแลรักษานะครับชาร์จได้ถูกวิธีเก็บรักษาถูกวิธีไม่ไป จอดทิ้งตากแดดตากฝน จนสนิมขึ้นจนน้ำเข้าระบบอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะไม่พังง่ายๆนะครับถือว่าใช้งานได้คุ้มค่านะครับกับจักรยานไฟฟ้าราคาหลักพันนะครับใช้ได้มาถึงสองปีกว่านะครับ สี่กิโลเมตรแล้วนะครับยังไปได้เรื่อยๆครับ สำหรับแบตตะกั่วนะครับ ถ้าเราปล่อยให้แบตหมดนานๆ โอกาสที่จะใช้งานได้ไม่ถึงปีก็เป็นไปได้สูงเลยนะครับ บางคนก็ ห้าหก เดือนก็ไปแล้วหรือว่าบางทีปล่อยจนหมดสุดๆนะครับ แบตใหม่ๆเลยนะครับเพิ่งใช้มาเดือนเดียว ปล่อยให้หมดสุดๆพังเลยนะครับพังทันทีเลย บางทีก็ กู้กลับคืนไม่ได้นะครับ ฉะนั้นแบตตะกั่วนี่ชาร์จไว้บ่อยๆดีที่สุดนะครับ ชาร์จให้เต็มให้บ่อยที่สุดนะครับ ช่วยยืดอายุได้นานครับ บิดสุดๆนะครับ ยี่สิบสามอยู่ครับ ขีดก็ขีดแดงสุดท้ายนะครับ มานานแล้วครับ ยังไปได้อยู่ครับ ยังไปได้อยู่ครับ ตอนนี้ แบตขีดแดงก็ไม่เหลือแล้ว หายไปหมดแล้วนะครับ หกกิโลแล้วครับ ก็ถือว่าแปลกนะครับ ถือว่าแปลกสำหรับผมก็คิดว่าแบตตะกั่ว ไม่น่าจะถึงสองปีนะครับ ยังไงก็ไม่ถึง ต่อให้ไม่ใช้นะครับ ใช้น้อย รักษายังไงก็ไม่น่าจะถึง แต่อันนี้ถึงนะครับ ถึง ถ้าใครลากได้สามปีนี่สุดยอดนะครับ ซึ่งมันก็มีโอกาสทั้งเป็นไปได้แล้วก็ไม่น่าจะได้ คล้ายๆกับแบตเตอรี่รถยนต์ครับ บางคนปีกว่าพังแล้ว บางคนสองปีกว่า บางคนลากได้ถึงสามปีนะครับ ทั้งๆที่สเปคแค่สองปี ก็แล้วแต่ว่าใครวิ่งเยอะวิ่งน้อยด้วยนะครับ ถ้าเป็นแบตรถยนต์นี่ วิ่งเยอะก็จะชาร์จบ่อย พอชาร์จบ่อยปุ๊บก็เลยทำให้แบตค่อนข้างจะ ดีนะครับ แบตก็จะสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา วิ่งมาสิบกิโลนะครับ แต่ก็เริ่มอืดลงแล้วนะครับ ได้สิบเก้า จี พี เอส ถือว่ามาไกลมากๆเลยครับ แบตสองปีกว่า ไม่น่าเชื่อ ส่วนการชาร์จแบตของผมนะครับ ก็จะชาร์จบ่อยๆ ต่อให้ไม่ได้ขับนะครับ ผมทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ ยังไงก็ต้องชาร์จครั้งหนึ่ง แต่บางทีก็เลยไปประมาณสักเกือบสิบวัน แล้วก็ชาร์จเข้าไปให้เต็มนะครับ ถึงแม้เราจะวิ่งน้อยหรือไม่ได้ขับก็ตามนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งได้แค่นี้นะครับ สิบเจ็ด จี พี เอส ไปได้เรื่อยๆนะครับ สิบห้ากิโลนะครับ ผมนี่ ลุ้นทุกกิโลเลย ให้หมด หมด ไม่หมดสักที มาจะยี่สิบกิโลแล้วนะครับ ยังไปได้เรื่อยๆเฉย ยี่สิบแล้วนะครับ แบตสองปี ยังมาได้ถึงยี่สิบกิโล เปิดปิดเครื่องใหม่นะครับ ให้ดูระยะทางรวมตอนนี้นะครับ ห้าร้อยแปดกิโลนะครับ เป็นระยะทางทั้งหมดที่คันนี้วิ่งมาครับ
คราวนี้เรามาสรุปกันนะครับ หลังจากใช้จักรยานไฟฟ้าคันนี้มา สอง ปี สอง เดือน วิ่งไปประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรนะครับ แบตก็เริ่มเสื่อมไปเยอะพอสมควร ซึ่งก่อนการทดสอบนะครับ ผมก็คาดว่าน่าจะวิ่งได้ไม่เกิน สองถึงสาม โลแน่ๆนะครับ เพราะว่าพักหลังวิ่งไปเพียงไม่กี่โล แบตก็ลดลงมาอย่างรวดเร็วจนเหลือขีดสุดท้ายนะครับ ก็จะต้องรีบชาร์จทุกครั้งนะครับที่วิ่งกลับมาถึงบ้าน แต่ก่อนหน้านั้นนะครับแม้จะไม่ได้วิ่งเลยนะครับ ผมก็คอยชาร์จให้เต็มทุก หนึ่ง หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับไม่เคยปล่อยทิ้งไว้ให้นานเกินเดือนหรือว่าหลายเดือนเลยนะครับแต่ระยะหลังๆนะครับที่ใช้งานมาเกือบสองปีนะครับแบตก็จะเริ่มลดลงอย่างรวดเร็วแล้วก็วิ่งไม่เร็วเหมือนก่อนนะครับและในวันนี้นะครับรถก็ดูไม่ค่อยมีแรงนะครับบิดไม่ค่อยออกแต่กลับวิ่งได้เรื่อยๆนะครับไม่หมดสักทีจนถึง ยี่สิบ กิโลเมตรได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับก็พอแสดงให้เห็นว่าแบตตะกั่วที่ส่วนใหญ่มักจะพังภายในไม่กี่เดือนนะครับหรือไม่เกินปีครึ่งกลับสามารถใช้งานได้อยู่นะครับแม้จะเกิน สอง ปี ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาการใช้งานนะครับไม่ใช้จนหมดแล้วก็ควรหมั่นขยันชาร์จบ่อยๆนะครับก็พอที่จะช่วยยืดอายุได้จริงนะครับแต่ก็อย่าชาร์จทิ้งไว้ข้ามคืนหรือนานเกินไปนะครับเพราะว่าจะทำให้แบตสะสมความร้อนอาจจะบวมและพังได้ง่ายนะครับและแบตแต่ละก้อนก็ไม่เหมือนกันนะครับแม้จะเป็นล็อตเดียวกันอายุการใช้งานบางทีก็แตกต่างกันนะครับส่วนของเพื่อนๆที่ใช้จักรยานไฟฟ้าเป็นยังไงกันบ้างนะครับใช้มาปี สอง ปียังดีอยู่หรือเปล่าเม้นต์มาบอกกันได้นะครับ